ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมและก็ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้มาเจอกับผมช่อง The Mon Channel ครับ วันนี้จะมารีวิวเหรียญกฐินปี 2566 นะครับ ก็เป็นรุ่น โสรสมงคลนะครับ นี่ครับ โสรสมงคลหลวงปู่ฮกนะครับ เป็นเหรียญกฐินนะครับ ปี 66 นี้เองครับ ก็จะเป็นลักษณะนี่ครับลักษณะ ประมาณนี้เลยครับ ก็จะลงยาแตกต่างกันไปนะครับ แต่ละเหรียญ อันนี้จะเป็นเนื้อทองฟ้าบาทนะครับ ทองฟ้าบาท เป็นหน้าหลวงปู่เต็มๆเลยครับ รอยยักษ์รอยย่น เหมือนหลวงปู่มาครับ ชัดเจนครับ นี่ครับสวยงามครับ ก็เหรียญก็จะค่อนข้างใหญ่นะครับ ใหญ่กว่าเหรียญ10แล้วกันครับใหญ่กว่าเหรียญ10จะมีลงยานะครับลงยาขอบไข่ปลาครับ ก็จะเป็นลงยานี่ครับกีบ รอบข้างครับ ส่วนข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็เหมือนเดิมครับ ก็จะเป็น เรือสำเภานะครับ ลักษณะข้างหลังของหลวงปู่เอกลักษณ์นี่นะครับสำเภาเรือสำเภาเศรษฐีนะครับ ก็จะมีต่อโค้ดครับต่อโค้ด ครับต่อโค้ด ตอกเลข number ครับ ประมาณนี้เลยครับ เผื่อใครที่ อยากได้หรือสนใจนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกลงยาอีกแบบหนึ่งนะครับ ลงยาไข่ปลาขอบขาวนะครับก็ลงยาแดงน้ำเงินครับ มันจะลงยาเขียวแดงครับ จะมีผมได้มา5เหรียญนะครับ ก็จะมีอยู่2สีนี่แหละครับ2สีครับ2สีอ๋ออันนี้จะเป็น สีฟ้านะครับ แดงฟ้า แล้วก็แดงน้ำเงินแล้วก็แดงเขียวนะครับ ครับประมาณนี้5เหรียญครับ ลักษณะเหมือนกันนะครับ ลักษณะข้างหลังก็เหมือนกันครับ ครับต่อโค้ด อ้าวตรงนี้เหรียญนี้จะชัดหน่อยครับ นี่ครับต่อโค้ดกอไก่ยศน้ำครับ กอไก่ย่อมาจากกรรมการนะครับ อันนี้คือทำบุญกรรมการนะครับทำบุญกรรมการจะได้มาครับประมาณ บุญกรรมการครับ ส่วนประธานก็จะมี เหนือสามกษัตริย์กับ นวะนะครับ ซึ่งผมปีนี้ไม่ได้มาครับ แล้วก็ไม่ได้จองประธานไว้ครับ ก็เลยได้มาแต่กรรมการครับ5เหรียญ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เท่านี้นะครับ ก็ใครที่สนใจหรืออยากสอบถามก็ กดลิงก์ไลน์มานะครับ ผมก็เห็นหลายคนนะครับ จะถามในช่องจะคอมเมนต์ในใต้คลิปนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ปักหมุดไว้ให้เลยนะครับ กดลิงก์ไลน์นะครับสำหรับคนไหนที่ยังไม่รู้นะครับ กดตรงลิงก์ไลน์นะครับ กดลิงก์ไลน์ปุ๊บมันก็ จะพา เข้าไปที่หน้าไลน์ครับหน้าไลน์ของ พวกพี่ๆครับ กดเข้าไปครับ แล้วมันจะขึ้นเป็นรูปโปรไฟล์ของผม กดเข้ามาแชทนะครับ แชทปุ๊บมันจะเด้งขึ้นมาห้องแชทของผมเลยว่า จะสอบถามรุ่นไหนอะไรยังไงก็พิมพ์ไว้ครับ เดี๋ยว ผมเห็นมันขึ้นปุ๊บผมจะ มาตอบครับ เพราะว่าติดต่อทางไลน์มันจะสามารถส่งรูปหรือว่าแจ้งอย่างอื่นรายละเอียดได้เยอะกว่าทางนี้นะครับ ทางคอมเมนต์ครับ ทางคอมเมนต์ในช่อง YouTube นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ